ใคร หกเจ็ด โอ้ยเหี้ยแม่งแปดสิบห้าแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เช็คคุณไส โอเคมึงเห็นคลิปพระที่โดนกระทืบที่กระทืบไหมนั่นแหละกูเองรู้ป่ะ มึงจะดื้อนะมึง นี่เทียนนี่จุดนี่เรื่องไว้ไหน
เอาไปจุดบ้าน
จุดบ้านนะ อ่ะเก็บไว้เอาคุณไสออกก่อนนะ นะข้าสมาธิคือใครที่บ้านมีคุณไสยต่างๆเอาเทียนไปจุดได้ให้มันสว่างไสวแล้วกันนะ ถ้ามาครั้งแรกก็ใช้วิจารณญาณในการดูแล้วกันนะครับเพราะกูก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยชีวิตกูไม่ต้องการให้ใครมาเชื่อกู ต้องใช้ปัญญาในการดูแล้วกันที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ค่อยๆดูนะ รู้ป่ะ แดกน้ำกัน เหนื่อยยังถ้าเหนื่อยให้หนุ่มมานั่งแทน ยังนะโอ้ได้อยู่ อะไร มึงจะทำจุดเทียน ได้ ฮะ เรื่องงานอ๋อไปอ่ะได้ได้ได้หมดแหละ คุณใส่ใครทำใส่
ไม่รู้ค่ะ มาเช็ครอบหนึ่งแล้วค่ะแต่
นั่น
อาจารย์บอกให้มารอบที่สอง
อ๋อมาเรื่องสองนะกูจำได้แล้วสวยไม่สะดุดไม่เคยจำเลย ถอยหลังไปนิดนึง ถ้าสวยกูจำได้โอเคมาใกล้อีกนิดนึง
ค่ะยังไงคะ
เออโอเคหลับตาทำจิตเป็นสมาธิห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ครั้งนี้ขอให้มันรู้มีไม่มีก็ ขอให้มันออกมาแล้วกันวันนี้นะมันดีหลับตา ห้ามลืม เวสะภุสะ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 ออกมาออกมาออกมาอันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติอืม มึงมึงมาจากไส ฮะ อะไร มึงจะไปไหมไป ฮะไม่ไปกูเปิดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสักขะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังไปผีมึงมาจากไสสักขะทอวุฒทังน่าจะอยู่มานานแล้ว รักรักเขารักเขารักเขาหรือไงสักขะทอวุฒทัง โอ้ย คนกับผีมันอยู่ สักขะทอวุฒทังสักขะทอวุฒทังโอมพระหุยพระพายพระสหายนี่ได้สถิตไปซะ สักขะทอวุฒ รักข้าอะไรไป มึงจะรักมันได้ยังไง ฮะคนกับผี สวยบาดใจผีสักขะทอวุฒทังโอ้ย กูไม่ให้ สักขะทาก็กูไม่ให้ไงไปสักขะทาวุธัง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 ไปสักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธัง สักขะวุธังไป สักขะทาลุกไป
แล้วไปแล้ว
ไป เอ้ย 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 เฮ้ย ลุกเลย สักขะทาวุธังไปผีปีศาจที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายสักขะทาวุธัง มึงอย่าตอแหลกูออกไป ออกไป ไอ้ ไอ้นรกเอ้ยโกหก อืมไป ไป เอ้ย เอ้ยเฮ้ย ชิบหายมึงจะหลอกกูได้ไง หลงรัก หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันใช่ไหมไอ้ผี ไปเกิดใหม่แล้วไปหาเมียซะไอ้สัตว์ กูจำไม่ได้จริงๆว่ากูบอกให้มึงมาใช่ไหมแล้วทำไมครั้งแรกทำไมกูไม่เรียกวะกูก็ลืมมึงมาเสริมดวงได้ไง
มันออกไม่มันยังไม่ออกค่ะมันอยู่ที่หัวอาจารย์
อ๋ออ๋ออยู่ที่หัวกูขี้เกียจมั้งไหม เออกูเคยคราวนี้กูเอาจริงแล้วอ๋อวาระมันคงยังไม่ได้กูลืมถ้ามึงสวยกูจำได้เลย อืม
เจ็บมาก
ไปอาบน้ำโม